อาจารย์ครับเข้มมุกดาเนี่ยสมมติว่า ถ้าไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็ยังได้หรือเปล่าครับอาจารย์
ครับผมก็หยิบยืมมาจากแฟนคลับที่มีแฟนคลับเม้นประมาณนี้มาอยู่ พอสมควรนะแต่ล่าสุดเนี่ยผมเห็นเมื่อประมาณ
ครับ
2-3 วันที่แล้วนี่แหละเขาก็เม้นประมาณนี้คือเขาแบบคิดบวกมากเลยนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็ได้งานการก็รุ่งไง แล้วสุดท้ายจะมาเปลี่ยนเป็นความรัก ก็ได้ก็ยิ่งดีเลยก็ยิ่งปังไงอาจารย์เข้าใจประเด็นไหมล่ะว่า
ใช่ครับอาจารย์
คือ บางทีเราไปยึดติดเกินไปไงต้องเป็นแฟนเท่านั้นต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ในโลกของปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในหลายๆตอนเนี่ยการ เพิ่มมูลค่าหรือการทำมาหากินของมนุษย์มันเปลี่ยนไปเยอะอย่างดาราสมัยก่อนเนี่ยนะอาจารย์
ครับ
เป็นดาวค้างฟ้าครับ เพราะดาราคู่แข่งมีน้อยเล่นละครเป็น10 ปีแต่อาจารย์รู้ไหมเล่นละครเป็น10 ปี รับ
ครับ
งานโฆษณาบ้างเล็กๆน้อยๆยังไม่รวยเท่าดารายุคนี้ซึ่งอาจจะรุ่งแค่ปี2
ครับ
ปีแต่โกยมากกว่าเพราะอะไรครับเพราะโมเดลหารายได้เยอะกว่าเดิม
อืม
งานโฆษณาเยอะกว่าเดิมและโฆษณาก็มีหลายแบบถูกป่ะไม่ใช่จำกัดเหมือนเมื่อก่อนนะโฆษณาในโซเชียลมีเดียโฆษณาในทีวีโฆษณาในอื่นๆมีอีเวนต์นะครับมีอื่นๆ
ครับ
นะหรืออย่างล่าสุดเนี่ยมีอะไรนะ เข้มกับมุกดานะ ดอกบัวคู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยสตาร์แคมป์อย่างเงี้ย
ครับ
คือ มันมีโมเดลเยอะไงเพราะงั้นเนี่ยผมเลยมองว่า แม้แต่ความสัมพันธ์เนี่ยนะกับเข้มมุกดานะต่อให้เป็นเพื่อนกันคนก็พร้อมจะจิ้นแล้วก็จะได้งานนะขณะเดียวกันมากกว่านั้นนะครับความเป็นเพื่อนเนี่ยมันต่อใจนะอาจารย์
ครับ อืม ครับ ครับ
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
มันก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและผมเชื่อว่าเข้มเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี เข้มเคยบอกเลยนะผมจีบไม่เป็นแต่ถ้าให้ผมดูแลได้ผมชอบมากเลยนะ
อืม นี่
แล้วมากกว่านั้นครับอาจารย์
ครับอาจารย์
ดูแลไปดูมามันต้องมีเผลอใจ
โอ้โห
นี่แหละทีเด็ด ไม่แต่อันนี้ผมมองว่าเป็นของแถมนะอาจารย์อันนี้ผมพูดให้คนแฟนคลับฟินแต่มันก็จะอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าอันดับเบื้องต้นเนี่ยเราเริ่มจาก
ครับ
basic เนี่ยการเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ มันได้2ชั้นเลยสำหรับเข้มมุกดาคือได้งานเพิ่ม แล้วก็ได้
อ่า
ดูแลกันปรึกษาหารือกันนะเพราะมนุษย์เนี่ยนะบางทีมันอยู่ในโลกปัจจุบันมันเครียดไงมันก็มีการช่วยเหลือดูแลนะ
ครับ ครับ อ่า
แล้วพอมัน up step มัน step ที่2เนี่ยก็คือ เผยใจให้กันถูกไหมครับเผยใจให้กันแล้วถ้ามันขึ้นสู่
<laughs>
step ที่2เนี่ย มันก็จะไปสู่ step ที่3คือเป็นแฟนกันเห็นไหมอาจารย์
เอ้ย
ดังนั้นเนี่ยนะผมเลยมองว่าเชียร์ไปก่อนเราต้องสร้าง basic ให้แน่นก่อนดังนั้นแน่เชียร์เป็นแบบเป็นเพื่อนก็ได้คือตอนนี้ไม่ได้หมายว่าต้องเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนแต่ถ้าเป็นเพื่อนเราก็ยังเชียร์ให้หนักพายเรืออย่าให้แผ่วนะเหมือนกับพวกเราที่มีระดับ3ระดับเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ ครับ ครับผม
ระดับที่1 เป็นเพื่อนกันก็คือ ระดับเข้ม
ครับ
นะครับ50 บาทต่อเดือนระดับที่2ระดับเผยใจให้กันก็คือเข้มข้น
<laughs> ครับ
นะครับ150 บาทต่อเดือนนะครับ
ครับ
นะ ระดับแรกเนี่ย เป็นเพื่อนใน50 บาทต่อเดือนระดับ เข้มข้นระดับเผื่อใจเนี่ย150 บาทต่อเดือนและระดับเป็นแฟนกันเข้มข้นมากหรือเข้มข้นมุกเนี่ยก็คือ750 บาทต่อเดือนนะครับอาจารย์
ครับครับ
นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมมีอะไรจะทิ้งท้ายนะครับ
ทิ้งท้ายนิดนึงทิ้งท้ายนิดนึง
จงเชียร์กันต่อไปนะครับอย่าไปตั้งข้อรังเกียจมุกดาตราบใดที่ยังไม่ชัดเจนและผมเชื่อว่าผมพูดไปในคลิปก่อนเนี่ยจะพูดทิ้งอีกท้ายนิดนึง มุกดาเน้นงานกลัวเสียแฟนคลับไหมกลัวแต่ผู้หญิงยังไงเนี่ยนะความรักเป็นหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมุกดาจะคบกับใครเนี่ยเขาประกาศอยู่แล้วไม่ต้องกลัวดังนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ประกาศก็แปลว่ายังไม่มี นะครับ เข้มกับมุกดาก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกันเผื่อใจให้กันและก็เป็นแฟนกันในท้ายที่สุดครับอาจารย์บอล
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ